สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวน วันนี้ เรามา ดูพ่อใหญ่หนวดหรือว่าพ่อน้องไอติม จะมาถามเขาดูว่าเขาฉีดยาทุเรียนเนี่ย ทุเรียนตอนนี้กำลังแตกอ่อนแมลงเข้าเยอะมากเลยทุกคนไม่ทันเลยเนาะดูใบแหว่งหมดเลยเดี๋ยวแม่น้องไอติมพาไปดูแล้วเราจะไป พ่อใหญ่หนวดเพิ่นว่างเดี๋ยวเราไปถามดูว่าเขาใส่ยาอะไรมั่งวันนี้ใส่ยาฆ่าแมลงอย่างเดียวหรือว่าใส่ปุ๋ยด้วยเนาะใส่ปุ๋ยทั้งใบด้วยเนาะเราไปถามดูทุกคนตอนนี้เราไปสำรวจดูแมลงก่อนทุกคนเนาะแมลงเข้ามากินว่ามันมีชนิดไหนมั่งไปดูกันเลย นี่ทุกคน แมลงมีชนิดไหนเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเขามานอนกินแล้วนะทุกคน มานอนกินทั้งคืนเลยทุกคน เนี่ยแมลงตัวเนี้ย เขาเรียก แมลงปีกแข็งเนาะ เนี่ยบางคนก็เรียกไม่เหมือนกัน เขา แข็งๆอ่ะปีกเขาแข็งๆ เนี่ยเขามากินหมดเลยเขามากัดหมดเลยทุกคน แตกอ่อนเนี่ย นะ ก็คือว่าไม่ทันทุกคนทุเรียนนี้ถ้าเราไม่ทันก็พลาดโอกาสนะทุกคน เราต้องเอาให้ทันเพราะว่า นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ทุกคนเนี่ยอันนี้พอเขามานอนเคียงคู่กันอยู่เนี่ย นี่ โอ้อันนี้เราก็ไม่อยากจะทำร้ายเขาเนาะให้เขาออกคือเวลาอันนี้เราไม่ได้ป้องกันแล้วทุกคนไม่ได้ป้องกันแล้วถ้าเราป้องกันเราต้องฉีดก่อน เนาะ ใช่ไหมทุกคนอันนี้คือเราไม่ได้ป้องกันเขาเข้ามากินแล้ว คือว่ามากินไปแล้วอ่ะไม่ได้ป้องกัน เราจะพามาดูทุกคนที่ไม่ทันอ้าวสบายดีหรือว่าสวัสดี
ไอ้คำว่าสบายดีมันเป็นคำทักทายจากสปป.ลาว
นั่นแหละคอยก็เลย
แต่ถ้าอยู่เมืองไทยก็
สวัสดีอ้าวอย่าข้ามโฆษณาแม่น้องไอติมนะคะ
สวัสดีครั บ มาทำอะไรครับ
จะมาดูว่าทำไมใบทุเรียนมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไอ้หนอนกินนี่เห็นไหม
ดูทุกคน เพราะช่วงนี้พ่อน้องไอติม
ไอ้ตัวนี้แหละกินนี่เขากินเสร็จแล้วเขาก็มาจับคู่กันเพื่อผสมพันธุ์สืบเผ่าพันธุ์ต่อไป
นี่ เขาก็ต้อง
ใบของเราเป็นอย่างนี้เลยสำหรับวันนี้เมื่อคืนนี้น้ำค้างลงเยอะ น้ำค้างลงเยอะเลยนะแล้วก็แมลงมากินใบเขาเยอะวันนี้เราถึงได้ฉีดยา
วันนี้เอา ตัวช่วยมาเนี่ยช่วยเพราะว่า
ทดลองให้ฉีดพ่นดูช่วย
ลอง อันนั้นก็คือเป็นบ่าวสิงห์หนองหมื่น
เพราะเราทำไม่ทันฉีดคนเดียวไม่ทันแล้วครับพี่น้อง
ไม่ทันเพื่อนเพื่อนเลย
วันนี้เราเติมยาป้องกันไอ้แมลงเนี้ย แล้วก็ยาป้องกันเชื้อราเพราะโอกาสที่เขาจะเป็นสนิมจุดสลายมีเยอะ แล้วเรายาและปุ๋ยเติมไหมเราก็เติมปุ๋ยสูตรเสมอลงไป
วันนี้ต้องเติมยาด้วยสูตรเสมอด้วยทางใบ
ทั้งยาป้องกันแมลงทั้งยาป้องกันเชื้อรา ทั้งอาหารแทะยาบำรุงมีหมดเลยวันนี้เราจัดไปหมดเลย
นี่ทุกคนฆ่าไม่ทันมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะทุกคน ไม่เหลือเลยใบอ่อนเนี่ยถึงกินถึงขี้ใส่นะทุกคนพูดแบบไม่สุภาพอ่ะ
นี่ เป็นตาบาดตาบาดใจแท้
ทุกคนตอนนี้เราก็มาถาม พ่อยายหนวดอีกรอบหนึ่ง
ว่าถามยังหลายรอบแท้
เพราะวันนี้พ่อยายหนวดบอกว่าพ่อยายหนวดมาเติมยาและเติมฆ่าแมลงเนาะเอาไม่ทัน วันนี้พ่อยายหนวดมี คนมาช่วยเหรอเนี่ยตัวนี้ก็ยังนอนอยู่เลยนี่ตัวนี้
นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่นี่ไอตัวนี้แหละนี่ที่เขามากินกลางคืนนี่ครับพี่น้องนี่
เรียกว่าแรงกินกลางคืน มีกี่ชนิดนี่พ่อยายหนวด
เอาไม่รู้เหมือนกันครับ
เหรอ
ไม่ได้ชำนาญเรื่องแมลงครับ
อ๋อ ว่าใบแก่เขากินนะคะเขาเข้ามาน่ะ
เอากินหมดแล้วครับ
กินหมดเลย
กินหมดทั้งใบแก่ใบอ่อนได้กินหมด
วันนี้ เพิ่งฉีดวันแรกใช่ไหม แต่ละวันนี้พ่อใหญ่หนวดนี่ต้องเปิดดอกมังคุดเพื่อนๆก็ไม่ทัน
วันก่อน2-3 วัน 4-5 วันที่ผ่านมานะทำการเกี่ยวกับมังคุดอยู่พอมังคุด เริ่มเห็นดอกออกมาแล้ว มังคุดเริ่มเลยทีนี้เลยแวบเข้ามาสวนนี้อ้าวถูกแมลงกินซะแล้วพี่น้องเอ๋ย
แมลงกินซะแล้วเพื่อนๆ
ก็เติมก็วันนี้กับอีกน้ำค้างลงเยอะน้ำค้างลงเยอะท่านก็เติมป้องกันเชื้อราลงไป พวกสนิมจุดสลายโอกาสที่เขาจะเป็นสนิมพวกจะเป็นเชื้อราดำเราก็ป้องกันเขาไป แล้วไอ้พวกแมลงเราท่านก็จัดลงไปแล้วทีนี้ถ้าแรงเยอะๆลมมาแรงๆไอ้ไรแดงมันจะเข้ามาอีก บอกตรงๆว่าทุเรียนเขามีโรคเยอะแล้วก็มีศัตรูเยอะท่านก็ป้องกันเขาด้วยเอาแล้วจะไปทำการพ่นยาแม่น้องไอติม
อ้าว
เอาท่านก็เดินชมไปเรื่อยๆไป
จ้ะขอบคุณมากเด้อพ่อใหญ่หนวด มาก็มากับลูกชายนะทุกคน วันนี้ก็จะมี บ่าวสิงห์น้องหมื่นนะ พ่อน้องไอติมเขามาแบบฝึกให้ฉีดทุกคนให้ฉีดยาช่วยงั้นไม่ทันเพราะว่างานมันเพิ่มขึ้น อย่างนั้นก็ต้องช่วยกันอย่างนั้นเอาไม่ทันทุกคนทุเรียนเนี่ย อันนี้ก็มาช่วยเนาะช่วยแบบเขาก็ฉีดได้พูดถึงอะแต่ว่ามันต้องมา ทำแบบ มาดูก่อนทุกคนว่าการเลื่อนรถจอดรถตรงไหนเนาะเพราะเขาเพิ่งฉีดวันแรก อ๋อต้นนี้อ่ะทุกคน เนี่ยเขาออกดอกแล้วเนี่ย เพิ่ง2 ปีออกดอก ออกเต็มต้นเลยทุกคนดูสิ
ออกมันก็ไม่จับลูกหรอกครับพี่น้อง
นี่ ไม่รู้จะ ไม่จับหรอก
ไม่จับหรอก
อันนี้ 2 ปี2 ปีใช่ไหมพ่อติม
2 ปีครับ
อ๋อ
ทุเรียนที่มันเป็นอย่างนี้ทุเรียนมัน ไม่สมบูรณ์มันเครียด
อ๋อมันเครียด เครียดแล้วมีลูกเลยเหรอ
ก็มีแล้วเหมือนคนนี่แหละจนเครียดกินเหล้ามีลูกด้ว
อ๋อ อ๋อวันนี้เราก็อ่ะพาเพื่อนๆมาดูวันนี้ก็คือบ่าวสิงห์น้องหมื่นมาแบบมาฝึกน้องอ่ะเพิ่งเสร็จวันแรกนะทุกคนทุกคนยาวันแรกก็ต้องงานหนักหน่อยเพราะต้องเลื่อนรถเลื่อนอะไรตำแหน่งเพราะน้องกระติม
ย บ่ได้หนักดอกบ่ได้หนักดอกไอ้สายฉีดยานั่นก็แค่ไม่ถึงกิโลมันจะไปหนักที่ไหนหรอ
ฮะ อ๋อไม่หนักใช่ไหมแต่ว่ามันต้องทำความเข้าใจกันก่อนเนาะ
ไม่หนัก
อ้าวสำหรับคลิปนี้แม่น้องติมขอจบเพียงเท่านี้ลูกซ้ายอยู่โน่นเพื่อนๆก็อยากมาทำบรรยากาศให้เพื่อนๆเห็น